ขุดจิหล่อลบฝนพี่น้องฮะขุดจิหล่อได้น้อยเดียวเนาะฝนตกก่อนพากันมาลบฝน จิหล่อยังบ่ทันได้หลายซ้ำฝนก็ตกห้ามก่อน สิได้พอป่นอยู่บ่เนี่ย ฝนกำลังมา ตกก็ตกบ่ค่อยแห้งเนาะพี่น้องมีแต่ลม ตกประมาณแห้งนะก็ว่า นี่จิหล่อเฮา สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ออกมาให้มานาเนาะ ยามแรงๆพี่น้องมาหาคุจิหล่อพี่น้อง คุจิหล่อไว้ป่น ถ้าได้หลายสิขัวเนาะ ทำได้บ่หลายกันสิป่นเนาะพี่น้อง เฮาก็สิไปหาหลอกคุดอยู่ตามไหนาเนาะพี่น้องเพราะว่าอยู่ไหนามันควรจิหล่อหลาย
สบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องใหญ่แต่ว่าเนาะ
ใหญ่เติบแล้ว
เราก็บ่เคยขุดจักเทื่อ ตกมาปีนี้เขาก็สิขุดนะ
ฟ้ามืดฟ้ามืดฝนมาแล้วพี่น้องฝนกับพี่หน้าแหละ
จักสิได้จากโตจากคนมา ตกแฮงกันมาซัก
บรรยากาศยามแลงๆขุดจิหล่อจ้าม่วนครับพี่น้อง
มันบ่แดดพอขุดอยู่
จิหล่อก็ได้ ตัวน้อยตัวใหญ่
เที่ยวให้หน้าเจ้าตัวน้อยมาจาก
แต่ก็โอ๊ตอยู่ ไม่ค่อยเก่าค่อยไป ค่อยเก่าเหมือนกัน
ก็ได้ออกให้ หลายควยอ่ะ ลมก็สิแห้งไงเด้อพี่น้องเอ้ย
มันจะออก
มันออกขวัดใหม่
ตัวน้อยจาก
มันมีตัวน้อยตัวใหญ่แล้ว
อยู่ให้หน้าดินทรายมันเป็นดินทรายมันน่าสิขวดเลิกอยู่นะ ดินมันอ่อน ทันเลยบ่เลิกปานใด ตัวน้อยละ
ดูทำได้
เอาลงสำนี้กัน ตื่นกันหลายตัว
ตัวน้อยตัวใหญ่แหละ ที่เราก็ได้
ป่นแจ่วยามแลง หาอาหารแรงกับพี่น้อง เดี๋ยวเรียนก่อน
แม่น
เห็นปะ
เป็นมือกล้องเพิ่นพี่น้อง ข้อยขุดบ่ไหวดอก ให้เพิ่นขุด
โอ้ยคือตัวน้อย ตัวน้อยตัวน้อย
ใช่ บ่เห็น
ได้ละ เสียแล้วปะ
เหมือนจะซ้ำมันออกแล้ว
ก็เสียกันพี่น้อง ลูกท้าย เบิ้งหาขวยแบบนี้ก็
ใหญ่ละจังไรก็บ่แน่ไปเสมอไปดอก
คนที่ออกปีก
เบิ่ง ตัวซ้ำใด พอได้ป่น
แบบนี้เป็นปีกแล้วที่เอาด้วยของ
ใหญ่แล้วเนาะ ก็ได้3ตัว
สับขี้แตกเลย จะบ่ยากเสียติ
ป้าตูเดี๋ยวพ่อเขาให้เด้อ ขวัดยังอ่ะนี่ หนูบ่ สงสัยหนูอยู่คันนา หนูปากแหลมจัง พ่อหันเราสิให้ดอกเอา ไปขวัดคันนาเราเพบนเราให้หัวนี่บักเกอร์ขวัด เป็นขวัดเขียดขาคำพี่น้อง <laughs> เขียดค้าค้ำพี่น้อง สงสัยเพิ่นขวัญออกจากหูแหละ แต่ก็บ่มีหมู่ก็บ่เอาดอกเนาะ อุ้ย แต่ก็สิปล่อยไปเนาะบ่มีหมู่ ให้มันออกแม่แพ้ลูก ขวัดมุงใหม่เลยโอ้ย ขวัดหูจีหล่อแล้ว มาขวัดมุงนี่อีกเลย ฮะ มาท่วงแล้วก็ไป
เหล็กกัน
ตัวใหญ่ไปจักมันเลิก
แล้ว มีคู่ว่าสันเนี่ย ง่วงออกมาหากินหญ้าเล่นหญ้าตามหน้า โอ้ลมเย็นขนาดนั้น อากาศดีขนาดเลยยามแลง โอ้ยหนาว เสียแล้ว หนึ่งพุทธบริเห็นนะ ต้องวน บ่ได้ขุดจีหล่อแต่เหิงเลย เริ่มเมื่อยเลย แต่จีหล่อหอดบ่5-6 โต โอ้เลิกเลย
อย่าขวัดแล้วมา
เลิกเลยสิโตใหญ่เนี่ย
แล้วบักหน้าขาว มันเลิกเมื่อยได้สี่หาโตนึงก็เมื่อย
เลิกเลย เลิก หลอกเด้อเมื่อกล้องเด้อ ตามเสียมตีหัวได้
<laughs> เตรียมขอหัวมาแล้ว
ถ่ายใกล้ลาย เสียมขอหัว
หูยังสาไปตัวน่ะ
ได้เจอเลย
ฮะเดียวหูยังตัวน่ะ
เจอ โอ้ตัวนี้ใหญ่
เจ้าว่าชงคุยไกลกันได้เลยลองขุดเห็นปะ
นี่นะ
ตัวเลิกหาใหญ่อยู่ อุ้มมาเลยพากันขวัดคันนาชองหูชามหู เขียดขะคำตัวหนึ่งเป็นขวัดออกจากหูนะ
เอามา
หรืออันเดียวกันวะ ไปหาอันใหม่ค่ะ
ออกบ่ตัวนี้
คุยมันหันลายอยู่คำเฮาบ่เมื่อยขุด บางอย่างกินของซื้อตลาดแล้วก็มันก็เบื่อเลยพี่น้องอยากกินของบ้านๆเนาะ <laughs> บักเกอร์
ตัวใดซี่เล็กๆเนี่ยก็สีตัวใหญ่เนี่ย กำลังพอดี หน้าดินทรายเนาะมันขวัด หน้าดินทรายมันขวัดเลิกพี่น้องมันก็คือหน้าดินแบบดินแก่นดิน
แม่น ดินทรายน่ะมันแห้งเลิก เบิ่งในพากันไปไล่งัวน้อย แม่มันสิชนเพิ่น ฮอดแล้วบ่10โตยังมั้งเนาะ มุมมาแม่ ป้าหลบมาเลย บ่เห็นหูวะ ขวัดอีกแล้ว ขวัดจิหล่อ
กดเอารถ
กดจิโร่ บ่ได้พอขัวกินละละก็เอาพอขัวป่นก็ได้นะ กินกับมักถั่วมักหยัง
ได้อยู่ดอกสมป่นสมแจว
ตัวใหญ่เต็มเนาะ
ตัวใดมันเลิกเอาตัวใหญ่ รอ ไปสิโป่งปีก
อย่าพาสั้น
เจ็บอย่างเด้อ หมดบ่หักตัว
จักได้จักตัว
คนที่หลอกกันหลายอยู่พี่น้องตามให้นามันหักเลิกเนาะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนเฮาซาวคุดเนาะพี่น้องว่าเฮาสิได้กิโลหลายส่ำใด ขุดจิหล่อลบฝนพี่น้องฮะขุดจิหล่อได้น้อยเดียวเนาะฝนตกก่อนพากันมาลบฝน จิหล่อยังบ่ทันได้หลายซ้ำฝนก็ตกห้ามก่อน
น้อยเดียว
สิได้พอป่นอยู่บ่นี่ ฝนกำลังมา ตกก็ตกบ่ค่อยแห้งเนาะพี่น้องมีแต่ลม ตกลงมาแห้งๆหน่อยก็ว่า เป็นไหนก็ลงไห้ลงหน้าแล้วนี่หาวันก้าวันบุ้งเลยพี่น้อง ใกล้สิฮอดยามเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้ว เดี๋ยวก็ไถหอกไถหุดไปแล้วเนาะ ไปจังหน่อยก็ไถหุดนาไว้แล้วนี่ เข้ามาเบเกอร์ เดี๋ยวให้ฝนหยุดตกก่อนเนาะเราจะไปหาขุดต่อ ซัพพอร์ตมันก็ไปเอาเสียบเนาะมาขุดซอยกัน
ทำได้ไว้บอกว่าจะได้ตัวหนึ่งเลิก
ฝนตกงัวก็แล่นเข้าไปส้นเทียงเบิดพี่น้อง งัวก็บ่กล้ากินหญ้าเนาะฝนตกก็แล่นเข้าส้นฝน ฝนก็มาเรื่อยๆเนาะสิเซาง่ายบ่เนี่ย มืดครึ้มมาทางใดกันเนาะดำปื้อๆเลย คือสิตกเคิงอยู่ดอก
ฝนก็ค่อยลงอะเนาะเหลือแต่ลงมิดบางๆบ่จอนเพิ่นก็ออกไปหาขุดแล้วพี่น้อง ข่อยก็ยังบ่ได้ออกเนาะ โอเคเนาะพี่น้องวันนี้ก็ท่าเบิ่งพู้นแหละ ได้จิหล่อจากโตหรือบ่ยันฝนแห้งมาอีกแล้วก็จักสิได้ขุดต่อหรือบ่เนาะ
ตอนนี้เขาก็สิเซาขุดแล้วเนาะพี่น้องขุดจิรอเขาก็ได้หลายเติบเนาะก็บ่ฮู้ว่าได้จักโต ขุดมา โดนเติบเนาะหลังจากฝน ซา โอ้แถวไหนาพี่น้องขุดแตกแตนเลยเนาะมีแต่ห้อยขุด จิรอก็ บางควยก็เห็นฮู้บางควยก็บ่เห็นเนาะพี่น้อง ได้แน่บ่ได้แน่บางควยก็ สิพากันเมื่ออะไรพี่น้องมันก็เริ่มค่ำแล้วฝนก็เริ่ม สิมาแห้งแล้วเนาะก็สิเมื่อเบิ่งจิรออยู่เทียงว่าสิได้หลายส่ำใด ป่ะเมื่อป่ะ ใช่ว่าตัวใหญ่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแมงซอน
ยังแมงซ้อน
โอ้ก็ยังอยากกินอยู่นี่บ่ลูก
เอาใส่
เบิ่งว่ามันสิโตใหญ่ปานใดเลิกตั้งแต่พี่ เลิกลีรอกว่าเขาขุดกระปูน
ดินมันอ่อนมันอย่างดินทรายมันให้ขวัดคักแล้ว
ซ้ายคือเห็นเลิก โทรศัพท์มันบ่ได้เบิ่ง โตใหญ่ปานใดคือเลิกแท้ โอ้ยโตบ่ได้ใหญ่
คิดว่าตัวใหญ่
นี่
ใหญ่เติบเนาะ
ไอ้ก็บ่ใหญ่ปานใดเลิกโพดเลิกโพ เมื่อยแล้วยาแล้วมันมึงเอาไป
ไปเมื่อไปบัดนี้
เอาหุ้มไปบักเกอร์ไป
ไปเด้อมุมเด้อ เก้อเก้อไปเด้อ
บักเกอร์คิดถึงข้าวกะเพราอยู่มา
พากันอย่างเมื่อเที่ยงเลยพี่น้อง ตอนนี้ครับสิมาเบิ่งกิโลครับพี่น้องก็สิมาเทใส่คุเนาะนับเบิ่งว่าจะได้ ว่าสิได้จักโต โอ้ได้หลายอยู่เด้อนี่ โอ้ได้อยู่พอแจว
หลายตัวเติบเนาะ
มันละ อยากโตเด้ โอ้ได้อยู่พอป่นบาทหนึ่งพี่น้อง ได้อยู่ดอกสาวป่ายเนาะนี่ อันนักตัวน้อย
ตัวนี้ใหญ่ดีเนาะ <laughs> แขนเสือมันไปกิน
จากตัวน้อยตัวใหญ่ ป่นกินกับผักกระโดน
มีผงเนาะ
จิหล่อก็มีตัวน้อยตัวใหญ่เนาะบางตัวก็กำลังใหญ่พี่น้องกำลังสิออกปีก
แบบน้าจะมาใหญ่
เพื่อฮอดยามลงให้ลงหน้ากับพี่เป็นปีกเลย จิหล่อเขาก็ได้พอกินแรงอยู่พี่น้อง
เดี๋ยวพอน
ก็สิประมาณนี้เนาะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กับบ่จอนก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อมากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้บ่จอนนำเนาะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องสบายดีสวัสดีพี่น้อง